One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสิงคโปร์นิวส์อีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวเด่นของเราในครั้งต่อไปค่ะ พบข่าวสดทันใจได้ที่นี่ทุกวันเวลาไทย 1 ทุ่มตรงค่ะทุกท่าน ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาชีวิตและวัคซีนที่เลือกได้ในสิงคโปร์ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบลูมเบิร์กจัดอันดับให้สิงคโปร์เป็นประเทศที่รับมือกับโควิด-19 ได้ดีที่สุด นำหน้านิวซีแลนด์และออสเตรเลีย เกณฑ์การประเมินนอกจากอัตราการเสียชีวิตสัดส่วนการได้รับวัคซีนของประชาชนบลูมเบิร์กยังพิจารณาปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้อาศัยอยู่ในประเทศ ระหว่างล็อกดาวน์ การเคลื่อนย้ายของผู้คนในร้านค้าและพื้นที่สำนักงานรวมถึงการประกันสุขภาพที่ครอบคลุม สิ่งที่ทำให้สิงคโปร์เอาชนะสองชาตินิวซีแลนด์และออสเตรเลียคือ สัดส่วนการฉีดวัคซีนต่อประชาชน ปลายเดือนเมษายนสิงคโปร์ฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบ 20% จากจำนวนประชากรทั้งหมด 5.7 ล้านคน วัคซีนมี 2 ชนิดคือไฟเซอร์และโมเดอร์นาซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า 90% สิ่งสำคัญคือประชาชนสามารถเลือกได้ว่าจะฉีดวัคซีนของบริษัทใด ทั้งนี้สิงคโปร์ได้ทำสัญญาสั่งซื้อวัคซีนล่วงหน้าในขณะที่ยังคงอยู่ในเวลาทดลอง โดยรัฐบาลให้เหตุผลว่าการสั่งซื้อล่วงหน้าจะทำให้ประชาชนได้รับวัคซีนเป็นลำดับต้นๆของโลก และฉีดเข็มแรกตั้งแต่ 21 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสิงคโปร์ได้รับวัคซีนซีโนแวค 200,000 โดส แต่บริษัทไม่สามารถยื่นข้อมูลมากพอเพื่อขออนุญาตให้ใช้ได้ จึงเหลือเพียงไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่พร้อมส่งข้อมูลทันที โดยเตรียมพื้นที่ฉีดไว้ 38 แห่ง 11 แห่งเป็นวัคซีนของโมเดอร์นา ส่วนที่เหลือเป็นของไฟเซอร์ ประชาชนสามารถดูรายละเอียดชื่อศูนย์และเลือกบริษัทตามที่ต้องการได้ การลงทะเบียนและนัดหมายเวลาจะยืนยันผ่าน SMS ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ออกโครงการช่วยเหลือการเงินสำหรับกรณีผู้แพ้วัคซีนรุนแรง โดยต้องกรอกข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียง โดยแพทย์จะพิจารณาว่าเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือไม่ โดยจ่ายผู้ที่ต้องเข้ารับการรักษา 2,000 ดอลลาร์ ผู้รักษาตัวในห้อง ICU 10,000 ดอลลาร์ และ 225,000 ดอลลาร์ กรณีพิการหรือเสียชีวิต จบการรายงานข่าวสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ